ใจประสงค์สร้างกลางดงเพิ่นก็ว่าทง คันแม่นใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าดง นางเอ๋ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวช่องเกษตรบ้านเฮาที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ผมจะได้พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตแปลงผักที่ผมได้เฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้ไว้นะครับ ว่าสิพามาอัปเดตว่ามันมีความเจริญงอกงามส่ำใดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงแรกก่อนนะครับ แปลงแรกเป็นแปลงผักชีนะครับ ซึ่งแปลงผักชีก็มีความเจริญงอกงามพอตัวนะครับ อายุการปลูกนะครับก็อยู่ที่ 11 มื้อนะครับ หลังจากที่ผมลงแปลงไปแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่า ต้นผักชีครับ อันนี้กำลังเริ่มสวยงามนะครับ อีกประมาณ 4 ถึง 5 มื้อผมจะเริ่มทยอยเอาปุ๋ยคอกนะครับ ต้องบอกพี่น้องพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับว่า ผมช่องเกษตรบ้านเฮาครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบปลอดสารพิษนะครับ ผมจะบ่ใช้สารเคมีนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการปลูกผักในครั้งนี้นะครับ เพื่อหยังรู้จักบ่ครับพี่น้อง เพื่อที่ว่าผมจะได้กิน ได้ให้ แล้วก็ถ้าเหลือจากให้ผมจะได้แบ่งขายโดยราคาที่ย่อมเยานะครับ เพราะการให้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าได้บุญยิ่งกว่าการทำบุญหลายๆทั้งปวงนะครับ แปลงแรกเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับผักชีครับ จะมีอีกแปลงหนึ่งทางพุ้นนะครับ เป็นแปลงผักบุ้ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ มือก็จะสั่นๆจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ต้องขออภัย บางครั้ง ถ้าเกิดคนภาคกลางได้ฟังอาจจะฟังบ่ค่อยฮู้เรื่องนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ที่ผมจะเว้าในสไตล์ของผมนะครับ ต้องขออภัยทุกเทื่อนะครับ ทุกครั้งเลยครับ อันนี้เป็นแปลงผักกาดนะครับ กำลังเพาะครับ พอเริ่มใหญ่ประมาณสัก 2 สัปดาห์ ผมจะเริ่มเอามาขยายฝั่งพี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดแปลงว่างๆไว้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ทางพุ่นนะครับที่อยู่ต่างจังหวัด ตอนนี้โควิด รอบ2กำลังระบาด ฝากพ่อแม่พี่น้องช่องแฟนคลับช่อง เกษตรบ้านเฮานะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ จาก หนุ่มบ้านนอกคนหนึ่งคนหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูอีกแปลงผักบุ้งนะครับ อันนี้อายุ2 สัปดาห์ครับกำลังงามเลยครับ กำลังงามเลยครับผักบุ้ง ปลูกเพื่อ เอาไว้กินก่อนนะครับให้ได้กินก่อนนะครับจึงได้ให้เพิ่น และจากให้เฮาจังแบ่งขายโดยราคาที่ย่อมเยาราคาที่เป็น กันเองสร้างมิตรภาพนะครับสร้าง ญาติพี่น้องนะครับทุกอย่างครับคือการให้คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ผักบุ้งผมก็เริ่มจะใหญ่แล้วครับ อันนี้เป็นผักกาดหินนะครับกับ ผักคะน้านะครับที่ผักคะน้าก็จะไม่ค่อยขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นผักที่ว่าเกิดยากกัน ครับ ลืมไปเบิ่งถั่วนะครับตอนนี้ ผมลืมขอโทษพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับ ถั่วที่อยู่ฝั่งพุ่นนะครับที่ผมปลูกไว้ เดี๋ยวไปดูกันเลย บักถั่วสลับบักถั่วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับในการ รดน้ำผักนะครับ บักถั่วครับ พี่น้องเบิ่ง ตลอดแนวครับแนวเลยครับ ปลูกน้อยๆนะครับบ่หลายเป็นการทดลองปลูกนะครับ ว่าจะได้ผลส่ำใดครับนี่ครับ บักถั่วครับ ประมาณ45มื้อนะครับ หลังจาก อาทิตย์นี้ผมก็จะเฮ็ดเป็น ข้างมันนะครับเป็นข้างบักถั่วนะครับ ให้เขาได้ขึ้นเกี่ยวขึ้นนะครับ งามครับกับบรรยากาศครับบรรยากาศข้างๆนะครับ มันเป็นความสุขเล็กน้อยของผมนะครับ ที่หาแถว ต่างจังหวัดบ่ได้นะครับที่ผมเคยอยู่ก่อนหน้านี้ครับ เป็นความสุขเล็กน้อยครับถึงแม้จะเหนื่อยแต่ว่ามันก็เหนื่อยแบบมีความสุขนะครับ อันนี้เป็นดอกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด นะครับ ประมาณ120มื้อนะครับ ถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตของเขาได้ สิรอดหรือบ่รอดก็บ่รู้ครับตอนนี้ไก่ก็มากวนตั้งแต่คลิปแรกที่ผมบอกตอนนี้ผมท่านน่ะ หาวิธีแก้ไขอยู่นะครับ ต้องใส่งบนะครับในการ ซื้อตะข่าย เพื่อจะล้อมนะครับ กว้างอยู่กันนะครับนี่อาจจะหมดหลายตังค์ นะครับ ลืมไปอีกอย่างหนึ่งที่ผมปลูกนะครับ นอกเหนือจากต้นมะละกอหรือบักฮุ่งนะครับ ผมก็ได้เอาไผ่มาลงนะครับ ไผ่มาลงที่จริงผมมีไผ่อยู่5กอนะครับตอนนี้ ผมลงมาท่านหมด นะครับผมลงแค่2กอก่อน กอแรกนะครับตอนนี้ครับเบิ้งนะครับ อยู่ขั้นสานะครับขั้นสา อะไรคือคันสาใช่ไหมครับคันสาคือริมขอบนะครับริมขอบสระ เดี๋ยวคนภาคกลางจะไม่ได้เข้าใจนะครับ ผมคนบ้านนอกด้วยครับขอโทษขออภัยครับ ครับนี่ครับปลูกแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วครับเว้อพี่น้องเบิ้ง ตอนนี้ท่านได้เก็บแล้วครับนี่นอนี่ให้เพิ่นเป็นไอ้ต้นแม่ก็เนาะเป็นต้นล่ำขึ้นมาก่อนเพื่อจะเอาลูกมันอีกทีนึงครับ วิธีปลูกนะครับก็จะปลูกแบบว่าง่ายๆนะครับขุดหลุมปลูก ก็บ่ต้องเลิกนะครับ แล้วก็พอปลูกแล้วก็รดน้ำต้นไม้ รดน้ำนะครับ เอาฟางนะครับหรือเอาเฟืองบ้านเฮานะครับเพื่อน มาปกไว้เพื่อ ให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย ที่พ่อแม่ผมสอนไว้นะครับ นอกเหนือจาก ไผ่ก่อนี่แล้วมันจะมีอีกก่อหนึ่งทั้งปุ่นครับ ทางริมสาทั้งปุ่นครับทั้งปุ่นครับพี่น้อง อาจจะบ่เห็นนะครับ เห็นบ่นอเดี๋ยวผมลองซูมมันก่อน อ๋อบ่ค่อยเห็นหรอกครับอยู่มุมนั้นนะครับ มือจะสั่นๆจังหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมซูมกลับครับผม ครับ เริ่มจะบ่ค่อยเห็นแล้วครับขี้เกียจย่างนะครับขี้คร้านย่าง ครับ อันนี้ก็ข้างๆจะมีต้นมะฮุงนะครับ มะฮุงครับ ก็ สิเกิดหรือบ่เกิดก็บ่รู้ครับนี่ เดี๋ยวต้องหาวิธีก่อนครับว่าจะให้เขา เกิดมาแบบ <laughs> บ่เหี่ยวจังไดนะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนวิธีเอาจังได แต่ขี้ควายก็ใส่ไปแล้วก็ท่านได้ขึ้น ต้องลองเบิ่งก่อนครับอากาศจะ เขาอยู่กลางแดดนะครับเขาอาจจะแดดเกินไปผมก็บ่รู้ ต้องลองเบิ่งทีนึงครับศึกษาไปเรื่อยนะครับนะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีนอกเหนือจาก หน่อไม้นะครับที่ผมปลูกไว้ตรงนี้ครับอนาคตที่ผมวางไว้ว่าผมมาเก็บหน่อไม้ หม่องนี้ ผมต้องการใส่ผักขานะครับหรือชะอมนะครับผมก็เอามาปลูกแล้วครับชะอม มาปลูกทิ้งไว้นะครับเพื่อจะหยังเพื่อจะมาเก็บหน่อไม้เสร็จแล้วก็เก็บ ผักขานะครับอีกเทื่อนึงเพื่ออะไรครับลดมูดะคุณว่าภาษาญี่ปุ่นว่าลดมูดะ มูดะคือความสูญเปล่าความสิ้นเปลืองในเวลาในการทำงานนะครับ ลด การใช้เวลาในการทำงานนะครับ พูดง่ายๆเลยผมจะสร้างตู้เย็น อยู่ทุ่งนานะครับนี่ตู้เย็นครับไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยครับพวก ผักที่ผมกำลังปลูกนี่ผมจะกินต้นไหนผมก็เก็บต้นนั้นนะครับไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นให้เสียค่าไฟนะครับง่ายๆครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าอาจจะขยายครับ มีแผนว่าจะถมดินครับเฮ็ดบ้านสวนนะครับ บริเวณนี่แหละครับเฮ็ดบ้านสวน อนาคตมันกับโปรเจกต์อีกไกลนะครับ เดี๋ยว สันมื้อนี้ผมก็ขอจบการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวช่องเกษตรบ้านเฮา กดแชร์กด Subscribe กดไลค์นะครับ ฝากติดตามนำด้วยครับหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ มีแต่ความหวังดีกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้อง อยากจะแชร์เรื่องเล่าวดีสำหรับการใช้ชีวิตบ้านนอกนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้มาแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันนะครับ ผู้ใดมีความรู้ก็ฝาก หรือว่าคอมเมนต์ให้ผมก็ได้นะครับ ผมจะได้ไปปรับปรุงนะครับ ทุกๆเรื่องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้อง มื้อหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกใหม่อีกเทื่อนึงนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จากช่องเกษตรบ้านเฮาค่ะ